สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 มีนาคม 2567 นะครับ ผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ มาถ่ายฟิล์มกระจก เป็นจังหวัดที่ 25 มุมที่ผมจะถ่ายวันนี้ เป็นมุมนี้ฮะ ดูข้างหน้า คือที่ผมเลือกมุมนี้เพราะว่าเห็นรายละเอียดเยอะนะครับ รายละเอียดของเจดีย์แล้วก็มีข้างหน้าเป็นอาคารเหมือนเป็นวิหารเรียกว่าถ้ำกบนะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายก็จะมีวิหารอยู่นะครับ เลนส์ที่ผมใช้เนี่ยเป็น เลนส์ tele นะครับ ส่องเข้าไปแล้วก็ ตัว subject ค่อนข้างที่จะสูง ผมก็ยืด ขาตั้งกล้องเนี่ย สุดเลยนะครับ แล้วก็ทำการ พยายามเงยกล้องให้ น้อยที่สุด เพราะว่าการเงยกล้องมันจะทำให้ perspective มันไม่ค่อยสวยนะ ก็เลยพยายามจะเงยกล้องให้ได้น้อยที่สุด แต่ว่าด้วยความที่ ขาตั้งกล้องผมมันสูงได้แค่นี้นะครับ แล้วถ้าจะเก็บยอดข้างบนนู้นให้ได้หมดเนี่ย มันเลี่ยงไม่ได้เลยที่ต้อง เงยนิดนึงนะ เนี่ยครับได้ประมาณนี้นะครับ คือต้องเก็บยอด ของ ตรงมณฑปพระพุทธบาทตรงนั้นนะ ให้ได้ครบนะครับ แล้วก็เวลาที่ผมถ่ายวันนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเวลาบ่าย 3นะครับ ทิศ ที่จะถ่าย subject เนี่ยเป็นทิศตามแสงนะ พระอาทิตย์จะอยู่ข้างหลังผมนะครับ เวลาถ่ายเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ข้างหลัง เป็นมุมตามแสง แล้วจะได้คิดว่าน่าจะได้ภาพที่ออกมาสวยทีเดียวนะครับ มุมตามแสงตอนบ่ายนะ ถ้าจะมาถ่ายตอนนี้นะครับ ถ้าจะมาถ่ายมุมนี้นะ ต้องตอนบ่ายนะครับ จะได้ภาพที่ดี นะครับ
กินข้าวลมมันตีไปทางนู้น
เสียงเอาผ้าคลุมมาให้พี่หน่อยครับ โอเคขอบคุณครับ
พอดีว่าจะไปเอานี่
ขอบคุณครับ ปรับเยอะ 5 วิ
ข้าแต่เทวดาทั้งหลาย ลืมไหว้นี่หว่า ยาปู
มาถ่ายด้านนี้ครับมาถ่ายด้านนี้ ถ่ายด้านนั้นกับหัวกับหาง ผลงานฟิล์มกระจกวันนี้ครับ อันนี้เป็นแผ่นแรกที่ถ่ายนะครับ ก็มีเลอะๆบ้างนะครับ แต่โดยรวมก็ออกมาสมบูรณ์นะฮะ ตรงนี้จะสว่างนิดนึง นี้ใบที่2ผมกะว่าจะถ่ายอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า มันด้วยอากาศร้อนนะครับ วันนี้ ทำให้ ตัวโคโลเดียนเนี่ยมันลอกอะครับ ก็พยายามจะถ่ายซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้แล้วนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ก็ได้ไป ภาพ ไปแค่1ใบนะ มันเรื่องดวงด้วยนะ เรื่องอะไรพวกนี้บางครั้งเราก็ควบคุมไม่ค่อยได้ เรามาถ่ายข้างนอกอะครับ มันปัจจัยมันเยอะ แล้วช่วงนี้อากาศมันร้อนด้วยครับ ก็ได้ไปแค่ ภาพเดียวนะครับ แต่แบบนี้ก็สวยดีนะ พอดี ผมให้น้องผู้ช่วยที่มาด้วยกันไปแล้วนะครับ ภาพนี้ นะ ดูอาร์ตดีนะครับ วัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีนะครับ จังหวัดที่ 25 สวัสดีครับ